วันนี้นะคะจะมาพูดถึง การเช็คกลุ่มเป้าหมายนะคะว่ามันทับซ้อนกันอยู่หรือเปล่า เริ่มจากเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณานะคะ เลือกกลุ่มเป้าหมาย เสร็จแล้ว สร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ค่ะ ก็ตั้งชื่อไว้ สมมติว่าอันนี้จะเอาเป็นคำว่าลอตเตอรี่ ทั้งไทย อายุเท่าไหร่ สมมติว่าไม่เลือกเลยละกัน เอาทั้งหมด ภาษาไม่เลือก เสร็จแล้วก็มาเลือกตรงนี้ คำว่า ลอตเตอรี่ คือตรงนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกอะไร จะโฟกัสไปที่ทั้งไทย อายุเท่าไหร่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย เลือกเลย แต่ว่าแนะนำว่า2คำที่เราเลือกมาเปรียบเทียบกันเนี่ย ปัจจัยพวกนี้ขอให้เหมือนกัน มันจะได้รู้ชัดว่ามันทับซ้อนกันอยู่หรือเปล่า แล้วนะคะ ก็สร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ลอตเตอรี่ก็ขึ้นมาแล้ว ต่อมาก็สร้างอีกกลุ่มนึงค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ อันนี้จะใช้คำว่าสล็อตออนไลน์ ลองเลือกคำนี้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนตะกี้คือเราไม่เลือกอะไรเลย ปัจจัยตรงนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วมาเลือกตรงนี้ค่ะ จะต้องรวมผู้ที่ตรงกับเกณฑ์คำว่า สล็อตออนไลน์ ไม่เจอ มีคำว่าสล็อตไหม มีคำว่าตู้สล็อต งั้นอันนี้เป็นตู้สล็อตนะคะ ตู้สล็อต พอเสร็จแล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ค่ะ แล้วเราจะมาเทียบกันนะคะว่า2กลุ่มนี้มันทับซ้อนกันหรือเปล่า กดไปที่ ลอตเตอรี่กับคำว่าตู้สล็อต เสร็จแล้วไปตรงนี้ค่ะ ที่มี3จุดนะคะ ก็เลือกที่แสดงการทับซ้อนของกลุ่มเป้าหมาย เท่ากับว่าคนที่สนใจตู้สล็อตเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 5,900,000 แต่ในประเทศไทยนะคะ ที่อายุที่เราเลือกไว้เนี่ย คนที่สนใจลอตเตอรี่มีถึง 14 ล้านคนเลย แล้วก็การทับซ้อนกันนะคะ จะอยู่ตรงนี้ก็คือสีฟ้าเข้มๆนี้นะคะ คือการทับซ้อนกันอยู่ที่ 24% แปลว่ากลุ่มเนี้ย ไม่ทับซ้อนกันเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราจะเลือกเอามาใส่ในความสนใจกลุ่มเป้าหมายเนี่ย เราสามารถแยก ad set ได้ เพราะว่าคนมันจะไม่ใช่คนเดียวกัน มันตรงกันแค่ 24% แปลว่าเราสามารถที่จะนำเอามาสร้าง ad set นะคะ แยกกันได้โดยที่ไม่ทับซ้อนกันค่ะ